พี่กิฟพี่แจ็คฝากมา
พี่แจ๊คฝากมาไม่เปิดไม่ได้
งานนี้ไม่เปิดไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเปิดมาก่อนค่ะสำหรับภาพบรรยากาศเนาะเขาบอกว่าเป็นไอเนี้ยค่ะแบบแป๊บนึงนะภาพบรรยากาศค่ะโออิชิคอสเพย์เมื่อวานนี้แบบว่าแฟนคลับบอกว่าถามแล้วแหละพี่กิฟเนี่ยงานโออิชิคอสเพย์ที่เซ็นทรัลเวิลด์กี่โมงยังไงบ้างนะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้บ่าย 3 โมงนะคะนี่
เออนี่ไง
ไม่ใช่พี่อ้ำนะนี่เป็นตัวการ์ตูนเป็นคอสเพย์
ไม่ใช่ไม่ใช่นะเดี๋ยวตกใจ เฮ้ยพี่อ้ำแต่งตัวอย่างนี้เหรอ ไม่ใช
มีแต่ว่าแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นพี่เอศุภชัยนะคะ
่ พี่เอมาชุดอะไรอ่ะพี่กิฟ
มีณเดชน์มีอ้ำมี Mark มี Ken อ่ะเขาแต่งมาเป็นคอสเพลย์แต่ชื่อชุดที่เขาแต่งอ่ะ
คือจริงๆอ่ะมองแล้วเนี่ย
เรียกยากมาก
คือไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร
อ้ำบอกว่าอ้ำส่งให้ Ken อ่ะ Ken พูดชื่อสิ
เออ
พูดชื่อสิชุดตัวเองชุดอะไร
เออเออเออ
ก็อ่ะแล้วค่อยๆพูดเพราะว่าอะไรป่ะชุดมันเรียกยากอ่ะชุดที่เขาแบบว่าแต่งอ่ะมันเรียกยากเหมือนกันเนาะแล้วก็ที่สำคัญเห็นพี่เอศุภชัยนี่แหละเขาโพส
เออ ค่ะ นี่เหรอคะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ <laughs> จ้า
เขาโพสอินสตาแกรมเมื่อวานนี้ว่าโอ๊ยเลเซอร์ลดพุงด่วนเพราะว่าจะเดินแบบประชันพี่อ้ำพัชราภาอะไรอย่างงี้อ้ำก็อ้ำเถอะเจอเอศุภชัยหน่อยอะไรอย่างงี้อ้ำก็ต้องหลบนะคะ
เออ เออ จ้า อ้ำก็อ้ำเฮ้ยเดี๋ยวพี่เอลสีส้มมาวางเลยจ้ะเออ
แอมโอ้ยมีข่าวเขียนแล้วพี่เอศุภชัยมี
จ้า
Hermès เป็นร้อยใบอ่ะ
ก็ตอนน้ำท่วมไง
เป็นร้อยล้านซื้อ Hermès เป็นร้อยล้านอะไรเงี้ยนี่
คือถ้าหนักหนักตีหัวนางได้อะจะรวยมาก
มาแล้ว Ken นี่ Ken ภูภูมิ
นี่พี่
Ken ภูภูมินะจ๊ะ
Ken โอ้ หล่อนะเดี๋ยวนี้หน้าเป๊ะหน้าผ่อง
ถูกแหมเป็นพระเอกแรงเงาแล้วอ่ะขึ้นแท่นพระเอกโอ้ยช่อง3นะ
เออ หล่ออ่ะ
งานก็แน่นแน่นอนนะคะป้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะทานแม้ภาพบรรยากาศก่อนละกันภาพบรรยากาศให้ดูเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะค่อยมาสัมภาษณ์รวมไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Mark Ken นะอั้มพัชราภา Nadech แล้วก็พี่เอศุภชัยด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่อยดูกันแต่ช่วงนี้ไปดูภาพบรรยากาศก่อนเลยดีกว่าแล้วไปลุ้นว่าพี่อ้ำแต่งตัวเป็นอะไรด้วย
ค่ะ จ้ะ เออไปชมเลยค่ะ
สวยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
และตาซอย5 บาท125 มิลลิลิตร ปริมาณครับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีเด็กไหนก็ชอบดื่มและตาซอย5 บาท
เย้นะคะใครๆก็ชอบด้วยแลคตาซอยค่ะ
ค่ะ
ขนาด 125 มิลลิลิตร 5 บาทเท่านั้นเองค่ะแล้วก็
ถูกต้อง
ด้านหน้าค่ะ เอ็กต้า 300 นะคะ แถมเพิ่มอีก 5 มิลลิลิตรด้วย 50 มิลลิลิตรด้วยค่ะ
ค่ะ 50 มิลลิลิตร
แค่ 10 บาท 10 ปีเท่านั้นเองนะจ๊ะ ง่ายๆเลยนะคะ กล่องสีฟ้า
เขาบอกว่าค่ะรสหวานคลาสสิกนะคะกล่องสีส้มก็สูตรใหม่ไฮแคลเซียมสุดเจนั่นเองและที่สำคัญเขาบอกปริมาณแคลเซียมเนี่ยอยู่ที่2กล่องต่อวัน
รสหวานใช่เลย ถูกต้องค่ะนะคะถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนแต่แลคตาซอยเอ็กต้า 300 แล้วคุณไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนแต่กิจกรรมดีๆนะคะร้องเต้นเล่นมันนะคะ
จ้ะ อ่ะฮะ
ได้ด้วยและแถมแบบว่าได้ชิงเงินรางวัลกว่า 100,000 บาทได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
หมดเขต 10 มิถุนายนนี้ค่ะ สามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดได้ที่ www.facebook.com/lactasoyclub นั่นเองนะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้รออยู่นะคะให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะนะคะ
เออ
นะคะกิจกรรมแลคตาซอยไปแล้ว แต่กิจกรรมอันนี้ยังอยู่
อะไรคะ
สำหรับข่าวไงนะคะแฟนๆนะคะบอกว่า
ใครอยากดู Nadech
ถูกต้อง
Ken ภูภู
ถูกต้อง
เอ๊ะหรือว่าเราจะเปิดวันหลังเอ๊ะไม่ใช่
มา
กักไว้ก่อนดีไหมเอ๊ะ
ถ้าเปิดว่าหลังจะโดนตีน้องแน่ๆนะคะ
นะโอเคโอเคเรามีให้เราจัดให้
ใช่ แต่เดี๋ยวก่อนไม่รู้บอกว่าเมื่อวานดูว้าวว้าวนะคะพระนางซิทคอมลูกพี่ลูกน้องกุ๊กกิ๊กน่ารัก
ค่ะ คือเขากุ๊กกิ๊กกันแบบโตโน่นกันโตโน่กัน
มัดหมี่อะไรอย่างงี้ชอบมัดหมี่ท่าเตะ
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยเท่ดีน่ารักดีนะคะทั้งสองคนก็เล่นได้มันมาก
นะ เย็นนี้ฮั่นไปเซ็นทรัลลาด
ได้ดี เจนลาดพร้าวใช่ไหมคะน่าจะมีทีมไปนะคะคิดถึงตุมตามมีข่าวน้องไหมคะเดี๋ยวพรุ่งนี้
ค่ะ
<coughs> น่าจะได้ดูข่าวน้องตุมตามแบบเต็มๆเพราะว่าพี่แจ็คไปเขาใหญ่มา
ถูกต้องพรุ่งนี้รอดูนะจ๊ะ
ถูก
คืออยากจะดูภาพบรรยากาศด้วยแล้วก็สัมภาษณ์ด้วยพี่แจ็คมาเต็มที่อะเหนียวแน่น
ถูกไปรายการบางอ้อเนาะงานที่เขาใหญ่แล้วเดี๋ยวน่าจะได้ดู
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข่าวนี้ในวันพรุ่งนี้แน่นอน
เจ๊แกบอกว่ายอมไปโดยนั่งรถไป
เจ๊แก
เจ๊ก็ง่วงแล้วง่วงอีกเมื่อวานเจ๊บอกไปไปก็ไป
โอ้เจ๊ทำงานหนักนะกลับมาจากอุดรก็ไปต่อเซ็นทรัลเมกะบางนา
นี่เพื่อแฟนคลับ หนัก ค่ะ ถูกต้อง
เมกะบางนาแล้วก็มาเก๊า
แล้วก็ไปเข้าสาร ต่อไปแล้วไปเข้าสารเพื่อ ลายเซ็นอย่างเดียว
ถูกใช่เลยนะคะ
ลายเซ็นของน้องท่านอย่างเดียวนะ
ถูกต้องนะคะขอกันมาเยอะๆแล้วกันเนาะอาจจะได้ดูเขาบอกว่าเป็น
ค่ะ จ้า
teaser นะคะลูกพี่ลูกน้องอีกรอบก็ได้เมื่อวานวันแรกนะคะพี่แจ็คมี
อ่า
teaser ให้ดูด้วย
ค่ะ
ไงขอมาเยอะแล้วกันเนาะนะคะส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูข่าวกันต่อ
จ้า อ่ะ
อยากดูไหม
อยากดู
เห็นหลายๆคนเมื่อกี้มีพี่ๆบอกว่าพี่เคการจักรีบอกว่า
รอละ นี่ไงมาละ
ส่งมาว่าอยากดูเนี่ยพี่อ้ำพัชราภาจังเลยในงานเมื่อกี้นี้นะคะคิดถึง
ค่ะ
Nadech ยาย่าจังเลยของข่าวเลยค่ะยาเดชน์กับนาย่า
นี่มี Nadech นะรอดูเลยนะ
Nadech กับยาย่านะคะเดี๋ยว26นี้
จ้ะ ใช
ได้ดูแล้วนะคะสำหรับธรณีนี่มีใครครองอีก
่ ละครลงจอแล้ว ถูกต้อง
ประมาณ10 กว่าวันเนาะ
สิบกว่านิดนึง
อดใจรอนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเรื่องต่อไปแต่สัมยาย่าแล้วนะสัมภาษณ์ยาย่าแล้วนะ
ค่ะ
เขาบอกว่ายาย่าเนี่ยถามยาย่าว่าจะได้เจอกับพี่ Nadech อีกไหมย่าบอกว่าไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะนานกว่านั้นปีครึ่งอาจจะได้โคจรมาเจอกันอีกแต่ยาย่า
ค่ะ อืม อื ม
Nadech อาจจะแบบไปประกบคู่กับคนอื่นอย่าง Nadech ก็บวงสรวงไปล่าสุดก็เรื่องแรงปรารถนาที่เล่นกับคิมเบอร์รี่ส่วนยาย่าก็มีของพี่ปิ่นทีวีซีนไงกับพี่อ้ำมายาตะวันนะคะอ้ำอธิชาติด้วยก็เดี๋ยวต้องดูไหมว่าจะเจอกันเมื่อไหร่
อืม ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
อาจจะสักพักหนึ่งแล้วได้กลับมาจะได้ให้หายคิดถึง
คิดว่าจริงๆจริงๆแล้วอาจจะคือลงจอแล้วจะถึงแล้วใช่ไหมคะแล้วเขาก็ญาญ่าเนี่ยมีข่าวกับว่าจะต้องไปเล่นคู่กับพี่อ้ำอภิชาติกว่าจะเข้ามาอีกก็อีกสักพักอ่ะ
ถูกแล้วน้องก็คงอาจจะมีแบบว่าปกติน้องเขาวางแผนไว้ว่าปีหนึ่งอาจจะรับละครหนึ่งเรื่องอะไรอย่างนี้แต่ปีนี้อาจจะเกิน
อ่า
limit ไปหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะนะเดี๋ยวรอดูกันละกันนะคะว่าพี่คะตูมตามจะได้ละครเวทีไม่ชอบอะไรนะไหมใช่ไหมชอบตูมตามมากๆมีแว่วๆขอห้ามบอก
ค่ะ จ้ะ อะไรอะพี่
เซอร์ไพรส์ไว้ก่อนเรื่องละครเวที
เออ หรอ
มีแหละ
มีแต่ว่า
น่าจะมีแหละอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
จ้ะ
ป้าเดี๋ยวไปดูข่าวสัมภาษณ์รวมเลยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Ken Mark นะคะ Nadech แล้วก็พี่เอศุภชัยด้วย
นี่ไง อ่า
พร้อมทั้งนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูต่อด้วยนะคะกับพี่อ้ำพัชราภาในการสัมภาษณ์เดี่ยวนะคะว่าอันนี้เหมือนเป็นแก๊งเด็กพี่เอศุภชัยหมดเลยข้างหลังนั้นผมทองนี่ก็จะเป็นนี่นะ
ค่ะ เออ ใครคะ
คนดูแลทั้งหมดนี้ดูแลอีกทีนึงนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่นักข่าวของนะเออ
ไม่ใช่ นักข่าวหัวไม่ใช่นะแก๊งพี่เอเขานะเป็นคนแบบว่าผู้จัดการคอยดูนี่แหละพวกพี่ๆเขาเวลามาออกงานถ้าเวลาเจอ
อ๋อไม่ใช่นะ อ่า ค่ะ อ๋อแล้วดูแลพี่เอด้วยหรือเปล่า
ดูด้วยถ้าไปเจอพวกนี้นะคะทางดาราที่เป็นซุปตานะคะในค่ายของพี่เอก็จะเจอพี่คนข้างหลังผมทองนี้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เนี่ยค่ะตลกเวลาอยู่ด้วยกันอ่ะแก๊งเขาอ่ะฮะ
นะ
น่ารักเดี๋ยวเราดูสัมภาษณ์พร้อมกันค่ะเดี๋ยวไปดูพี่อ้ำพัชราภาด้วยแบบเต็มๆแล้วกันเนาะว่าสรุปยังไงคุณแอมที่จัดงานวันเกิดให้คุณอ้ำพัชราภาในธีมชุดเขาเรียกนะชุดเหมือนชุดแต่งงานในธีมเหมือนเจ้าหญิงเจ้าหญิงหน่อย
อ๋อที่ใน
อินสตาแกรมที่ผ่านมาที่เป็น
ที่คล้ายเหมือนเจ้าหญิงมาก
ที่ปิดโรงแรมและเนรมิตแบบว่างานวันเกิดให้คุณอ้ำพัชราภาเนี่ยไฮโซแอมเขาบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทและมีอีกหนึ่งคนที่ตอนแรกลงรูปอินสตาแกรมที่แบบเห็นคุณอ้ำแล้วเห็นผู้ชายใส่โรเล็กนั่ง ก็หลายๆคนก็ตีความไปว่าคนนั้นหรือเปล่าเป็นโจ้แม่สายหรือเปล่า
หรือเป็นแอมหรือเปล่า
โจ้แม่สายคือใครโจ้แม่สายนี่คือบอกว่าผมเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงมีเงินเป็นพันล้านแล้วก็แบบว่าอะไรเป็นนักธุรกิจแก๊สใช่ไหมที่แม่สายอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณอ้ำยืนยันเสียงแข็งมากว่าไม่รู้จัก จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปฟังพี่อ้ำพัชราภาด้วยพร้อมทั้งค่ะก็ยังมีพี่เอศุภชัยพี่ไอศุภเชอันนี้ตัวจริงนะพี่เอศุภชัยของเราค่ะกับเรื่องกรณีที่ว่าเด็กในสังกัดนะคะของตัวเองนะคะที่เป็นคนดูแลอะไรเงี้ยเด็กๆนะคะโกงเงินไป500,000
จริงหรือเปล่านี่กำลังจะถามเลยว่าแบบ
โหสีไหม500,000 บาท
500,000เนี้ยใช่หรือไม่
ขนหน้าแข้งพี่เอนี่
ไม่ร่วงหรอก
หรือยังไงแอร์เม
แค่หนึ่งใบเอง
ต้องไปถามพี่เอศุภชัยด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเต็มๆไปเลย
มู่เจี้ยนผิงค่ะ จำได้
สุดยอด
มาไปเลยคะ
เอลลอตครับเอลลอตเป็นเกมออนไลน์เหมือนกันนะฮะ
เป็น Archer ครับผม
Archer
ชื่อใครครับ ชื่อตัวเนี่ย
ชื่อตัว
การ์ตูนออนไลน์ครับมาจากเกม Sound Novel ครับผม
ผมมาจากเกม Final Fantasy 10 ครับผมก็รับบทเป็นทีดัสครับผม
รับบทเลยเหรอ
รับบทเป็นทีดัสวันนี้รู้สึกว่าชอบมากเลยครับผม
ตัดพี่เอออกตัดออกไม่ต้องถาม
เป็นเจ้าชายน้อยครับผม เป็นนวนิยายของอีตวนครับเป็นฝรั่งเศสเลยเนี่ยครับผม
ความรู้สึกที่ได้มาใส่ชุดครั้งแรกเลยครับพี่
ครั้งแรกค่ะไม่เคยแต่งเลยแล้วก็อึดอัดพอสมควรแต่รู้สึกว่าตื่นเต้นนะเพราะไม่เคย
สวยนะครับ
พี่ว่าพี่สวยอ่ะเอาใช่ใช่ ทุกคนดูดีไปหมดเลยค่ะทุกคนก็สนุกสนานแล้วถ่ายรูปเล่นกันข้างหลังกันมีความสุขค่ะ
ว่าได้ย้อนวัยกันทุกคนเลยป่ะครับ
คือไม่มีโอกาสได้เคยแต่งอ่ะนี่เป็นครั้งแรกค่ะ
พอแต่งแล้วรู้สึกสนุกมันไม่เหมือนกับงานอีเวนต์หรืองานอะไรที่เราแบบทำกันบ่อยๆนะมันก็เป็นอะไรที่แบบแตกต่างดีแล้วก็รู้สึกท้าทายดีครับผม
ค่ะ
ว่าเตรียมตัวกลับไปญี่ปุ่นป่ะครับ
เตรียมตัวไปญี่ปุ่นค่ะ
แพ็คกระเป๋าเรียบร้อยยังครับพี่
ยังขายตุลาค่ะตุลาส่งฝากันเยอะๆก่อนค่ะแล้วเตรียมไปแน่นอนค่ะ
อยากให้พูดถึงเด็กสมัยนี้ที่หันมาแต่งตัวคอสเพลย์กันมากขึ้นมันก็เป็น
น่ารักค่ะเป็นความคิดสร้างสรรค์เนาะเราได้เห็นแต่ละคนแสดงออกความคิดสร้างสรรค์ได้ดีค่ะ
จริงๆพวกเราก็อยากแต่งกันตั้งนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสอย่างเงี้ยวันนี้ได้แต่งกันทุกคนก็เลยเต็มเหนียวเลยโดยเฉพาะอ้ำอย่างเนี้ยฮะ
เต็มเหนียวยังไง
พี่เอชอบแซวจริงๆสู้พี่เอไม่ได้หรอกค่ะชายน้อยคนนี้
Nadech มางานนี้ทุกปีเกือบ
นี่เป็นครั้งที่สองนะครับที่ได้มาครั้งที่แล้วก็แต่งเป็นอสูรจิ้งจอกอสูรใช่แล้วก็ปีนี้ก็เปลี่ยนแนวมาเป็นแบบว่านาทีดัสอะไรเงี้ยฮะครับผม
แต่ละปีแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันปีนี้น่าจะใหญ่กว่าเดิมอีกครับผมนะปีนี้ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ครั้งนี้ก็แบบว่ามีแบบว่าผู้เข้าประกวด มากความสามารถมากเลยทั้งเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของการแสดงโชว์อะไรเงี้ยฮะสุดยอดจริงๆครับ
คนเยอะมากด้วยครับคนเยอะมากปีนี้
มาพูดถึงกับคนที่ได้นิดนึงวันนี้เมื่อกี้เป็นไงบ้างทีมชนะ
ก็ ดีใจด้วยผมว่าเขาคุ้มค่ากับการที่เขาแต่งตัวมาวันนี้ เพราะว่าแต่ละชุดเนี่ยก็คือจัดเต็มมาก แล้วก็ชุดหนามากหนักมากด้วย ก็เท่าที่เห็นก็คุ้มค่าครับผมยินดีด้วยครับ
ถ้าสมมติให้เล่นละครแต่งนี้ไหวไหมครับแต่ละคน
อ๋อเล่นได้หมดนะครับเนอะ ครับ
Ken ล่ะ
ไหวไหมคะ
ถามทำไมเอ ไปเช็ดหน้าตัวเองดีกว่าเหงื่อแตกขนาดนั้น
Ken เป็นไงบ้างเห็นเด็กๆแต่งตัวคอสเพลย์น้องๆยุคนี้นะ
จริงๆเอาวันนี้อ่ะวันนี้ที่ได้มาครับก็ไม่ใช่ทีมที่เขาไม่ชนะเนี่ยจะไม่ดี เพราะว่าเราเห็นดีทุกคนเลยฮะเขาแต่งกันจัดเต็มมากๆแต่ทีมที่ชนะนี่คือต้องยอมเขาจริงๆครับเขาดีมากๆ
นี่ Nadech เห็นความสามารถของน้องๆสมัยนี้เป็นไงบ้างที่เขาจัดเต็มมาที่ดูยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ผมว่าในเมื่อโอกาสที่โออิชิเปิดโอกาสแบบนี้ให้กับคนไทยนะได้แบบว่าแสดงความคิดสร้างสรรค์อะไรแบบนี้ออกมาก็แทนที่จะไปทำอะไรที่มันไม่ดีต่อสุขภาพหรือว่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยมาหาอะไรที่มันตัวเองสนุกแล้วก็รู้สึกรักกับมันดีกว่า ก็ดีใจครับที่โออิชิจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาครับผม
เลยดาวกระจายที่สปอนเซอร์ใช่ไหม จริง จริงโอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่หนุ่มโรเล็กหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะ ส่วนอีกหนุ่มที่มีข่าวก็เป็นเพื่อนกันเรียนรังสิตค่ะเรียนห้องเดียวกันเลย ส่วนอีกคนไม่รู้จักค่ะ คุณโจไม่รู้จักค่ะ คุณโจไม่รู้จักจริงๆค่ะ
ว่าคุณแอมไม่ใช่คนที่เป็นเจ้าของโรเล็ก
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ปฏิเสธนะตรงนี้เลย
ค่ะ เป็นเพื่อนกันค่ะ
แต่เหมือนมีภาพไปกินข้าวแล้วคล้ายๆหน้าคล้ายๆคุณแอมเนี่ยค่ะ
โอ้ยเราก็เจอกันพอสมควรนะคะ เจอกันบ่อยแต่ก็ไม่ได้บ่อยมากเพราะไม่ว่างตลอดขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ก็เจอกันบ้างก็เป็นเพื่อนกันถ้าใช่คนไหนจะบอกเอ้ยยังไม่บอกตอนนี้หรอก อีกหน่อยจะบอกค่ะ
บอกตอนไหน
แต่ตอนนี้ไม่ใช่ค่ะ
พี่แอมตอนนี้รู้สึกไงบ้างที่ทุกคนตามหาลูกหนุ่มโรเล็กคนนั้นแบบว่า นะ
จริงๆ ใครก็ใส่ได้ค่ะรุ่นนี้ บังเอิญว่าวันนั้นเราถ่ายเพราะว่ามันเหมือนกันค่ะ เหมือนกันก็เลยถ่ายเล่นๆเฉยๆไม่มีอะไรค่ะ
เหมือนเป็นซีรีส์เลยนะคนต้องติดตาม
โลกไซเบอร์ค้นหา
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนได้เจอแน่ค่ะ
แต่อย่างหนังสือพาดหัวว่าคนที่เหมือนไปกินข้าวด้วยคือหนุ่มคนใหม่ของพี่อ้ำเห็นรูป
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไปกับเพื่อนทุกคนแล้วค่ะถ้าว่างก็ไปกินข้าวไปกินปกติกินส้มตำชอบกินส้มตำใครอยู่แถวไหนก็ ตลอดแล้วค่ะ
อย่างกับคุณโจแม่สายเขามีพูดถึงไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
ก็ไม่พูดถึงเลย
เรากลัวไปเองว่าคนจะเข้าใจผิดไปเองค่ะ คือถ้าใช่อยากจะบอกว่าใช่คนนี้แหละนี่มันยังไม่ใช่ค่ะ
แล้วกลัวแฟนตัวจริงจะเข้าใจผิดไหมเพราะว่าแบบคนก็ค้นหามาเรื่อยๆทีละคนทีละคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่อยากให้เขาเข้าใจผิดค่ะคือยังไงเขาก็ อยู่ส่วนของเขาเนาะ
เขาตื่นตระหนกไหมคะพี่
ไม่ค่ะ
โอเคเนาะ
ขอบคุณค่ะ
นำนมเลยอยากให้นมนำพุงบ้างอะไรเงี้ยประมาณนั้น
สรุปเลย
ก็ทุบสุดพลังอ่ะก็เดียวแบบว่าไม่กินข้าวเลยวันนี้ทั้งวันหิวมากแล้วอะครับ
แล้วสรุปวันนี้นมนำแม่พี่หรือว่าพุงนำ
ก็ต้องถามพี่ๆนักข่าวน้องๆนักข่าวดูว่าพี่เอไม่ได้อยู่ล่างเวทีก็พยายามเขมวแล้วนะครับแต่อย่า ถ้ารูปไหนที่พุงนำก็อย่าเอาออกแล้วกันนะครับพี่เอขอครับ
จะเป็นงานนี้โดยเฉพาะ
ใช่ครับเต็มที่เต็มเหนียวเต็มเหนียวครับ
พี่เอถามถึงข่าวหน่อยเขาบอกว่ามีลูกน้องโกงเงินพี่เอ500,000
ครับ
บาท
อ๋อก็แบบว่าคง เขาเรียกว่าเป็นการทำงานแล้วก็บางทีคือบางทีเอาเงินไปแล้วก็ไม่บอกเอาไปหมุนก่อนอย่างเนี้ยคือจะใช้คำว่าโกงก็ไม่ได้อย่างเนี้ยคือเอาไปหมุนก่อนแล้วก็ตอนนี้ก็เลยบอกว่าถ้าไม่มีก็ให้บอกอย่างเนี้ยเดี๋ยวจะให้ยืมอย่างเนี้ยแต่อย่าเอาไปแล้วไม่บอกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พี่เอเป็นผู้จัดการดาราแล้วต้องรับผิดชอบเพราะว่าอย่างนั้นเดี๋ยวดารานักแสดงเขาไม่ได้แล้ว ใครจะเป็นคนรับผิดชอบพี่เอก็เสียแบบนี้พี่เอก็เลยบอกว่านอกจากเอาไป500,000แล้วพี่เอต้องควักเงินตัวเองเนี่ยค่ะหลังจากหักคอมมิชชั่นเรียบร้อยแล้วเอาไปให้นักแสดงก่อนแสดงว่างานนี้พี่เอนอกจากโดนน้องลูกน้องเอาไปใช้ก่อนแล้วก็ยังโดนปล้นอีกเพราะว่าต้องเอาไปใช้ให้กับดาราด้วยอย่างเงี้ย
แล้วมีผลมาตรการอะไรกับคนนั้นไหมคะ
ก็จะไม่ให้จับเงินอย่างเนี้ยครับก็ให้นั่งเฉยๆตอนนี้แต่ก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่เหมือนเดิมแต่ก็ให้นั่งเฉยๆเพราะว่า
ไม่ได้ไล่ออก
ก็คือแบบว่าคือเขาก็บอกว่าโอเคในเมื่อเขาสารภาพว่าเขาเอาไปแล้วจริงๆเขาไม่ได้โกงขนาดที่ว่าไม่ยอมรับพี่เอก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่พี่เอรู้เพราะฉะนั้นก็ให้นั่งเฉยๆไปก่อนไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแล้วเดี๋ยวให้คนอื่นเนี่ยทำงานหน้าที่เธอไปแล้วก็เดี๋ยวเงินเดือนอะไรเดี๋ยวพี่เอจัดการจ่ายเองอย่างเนี้ยครับ
มันเป็นการบีบทางอ้อมไหมคะอย่างนี้เดี๋ยว
ได้เงินเดือนครบไม่ได้บีบทางอ้อมเลยครับก็ได้เงินเดือนครบเหมือนเดิมบอกว่าสบายนั่งสบายแต่ไม่เหมาะกับการจับเงินจับทองอะไรเนี้ยครับผม
อันนี้กฎเหล็กอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมพี่
ก็กฎเหล็กก็คือว่าถ้ามีอีกครั้งหนึ่งก็ต้องเข้าใจแล้วว่าไม่ได้แล้วอย่างเนี้ยก็ถึงขั้นแบบว่าเด็ดขาดอย่างเงี้ยครับผม
ทำงานมาหลายปีมีเกิดเหตุการณ์
จริงๆเหตุการณ์แบบนี้มันก็ จริงๆคือตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจกระทำแต่คือเขาไม่กล้าบอกเราในสิ่งที่เขาอาจจะลำบากอยู่ช่วงนี้อย่างเนี้ยซึ่งเราก็ต้องมานั่งจับเข่าคุยว่าบางครั้งอยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ยมีอะไรต้อง บอกให้หมดอย่างนั้นมันจะไม่ดีถ้ารู้ตอนหลังไงเนี้ยครับครับผม
เพิ่มเติมเนาะ
ใช่ ใช่
แต่ว่าตอนนี้เคลียร์ลงตัวหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหมสำหรับคนนี้
ใช่ครับเรียบร้อยครับหมดทุกอย่างแล้วฮะ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวครับคงเรื่อยๆทยอยจ่ายเดี๋ยวพี่เอก็หักเป็นเงินเดือนไป <laughs> ก็ไม่จ่ายเงินเดือนก็หักในเงินเดือนอย่างเนี้ยครับผม
มีเจ็บใจไหมพี่แบบลูกน้องเราเองหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยแบบว่าเจ็บใจแต่ก็คือเป็นห่วงมากกว่าว่าอย่าทำแบบนี้กับใครอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าโอเคพี่เอให้อภัยแต่คนอื่นเขาไม่ให้อภัยนะคนอื่นเขาไล่ออกเลยนะแต่พี่เอเนี่ยยังมีครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่ไม่มีครั้งที่3ดีกว่า นะครับประมาณนี้
แต่ก็มีโอกาส
ใช่ครับผมก็อาจจะจำเป็นจริง ๆ เรื่องอะไรก็ไม่รู้อาจจะแบบว่าติดผู้ชายหรือเปล่าพี่เอก็ถามอย่างเนี้ย ก็บอกว่าหนูไม่ได้ติดค่ะอ้าวไม่ได้ติดแล้วเอาไปไหนเอาไปไหนหมดโทรไปหาคุณแม่คุณพ่อเขาก็บอกว่าไม่เคยได้รับเงินจากหนูเลย หนูไม่รู้ค่ะหนูไม่ตอบ
ไม่รู้ผู้ชายเปล่า
ใช่พี่เอก็ว่าน่าจะประมาณนั้นนี่เนี้ย คนนี้ไม่ค่อยสวยอ้วนๆเตี้ยๆก็เลยอาจจะมีสิทธิ์ที่แบบไม่มีสิทธิ์เลือกเหมือนพวกน้องๆใช่ไหมคะไอเดีย
โอเคไหม
นะครับผม จ๋า
มัน พี่ถามว่าพี่เอจะปั้นเด็กใหม่แต่ก็ต้องเบรกไว้ก่อนเพราะว่า Nadech Mark อะไรก็ยังมาแรงกลัวบอกว่าเด็กรุ่นใหม่มาดังไม่เท่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วคือการปั้นเด็กใหม่เนี่ยเราต้องใช้เวลาเตรียมงานไม่ใช่ว่า วันสองวันหรือว่าปี2ปีบางทีเป็น 3-4 ปีก็มีคือพี่เอว่าถ้าเราจะทำตอนนี้เนี่ยเราต้องดูจังหวะแล้วก็ความเหมาะสมไม่ใช่ว่า Mark หรือ Nadech จะแรงคือเราไม่ได้เอามาแบบว่าตีกันคนละสไตล์กันแต่พี่เอว่าเหมือนกับช่วงนี้อาจจะแบบว่าอยู่ในจุฑาเทพอะครับในจุฑาเทพก็เล่นชื่อน้องเจมมาเนี่ยครับก็มีแล้วก็สำหรับคนใหม่ที่เข้ามาอาจจะยังเรียน acting ไม่เต็มที่ยังไม่พอที่จะออกไปสู่สายตาประชาชนก็ขอเวลาหน่อยให้กล้วยมันแก่นิดนึงจึงจะตัดออกจากเครือแล้วเดี๋ยวเวลาสุกแล้วจะหอมหวานอร่อยอย่างเงี้ย
รอก่อน
ครับผมใช่ครับผม
ไม่ใช่ว่ากลัวจะไม่ดังเท่าอะไร
ไม่ครับไม่ครับเพราะว่าทุกวันนี้น้องๆก็แบบ Nadech ก็บอกเวลาเขียนการ์ดอวยพรขอให้พี่เอปั้นเด็กให้ดังๆนะครับไอเดียการ์ดปีใหม่อะไรแบบนี้ซึ่งแบบว่าดีใจที่แบบว่าเขาแบบเหมือนกับใจกว้างอ่ะนึกออกว่าคือแบบว่ารู้ว่าเป็นอาชีพของพี่เออย่างเงี้ยครับผม
เรียกว่าเด็กที่ออกจากมือพี่เอจะต้องเปรี้ยงทุกคน
เปรี้ยงทุกคน
คืออันนี้มันก็จริง ๆ แล้วจะพูดบอกว่าเปรี้ยงขนาดนั้นไม่ได้อาจจะพวกที่ไปกับโออิชิอาจจะได้เป็นซุปเปอร์สตาร์กับพี่เอบ้างก็ได้ ขายของนิดนึงแต่ก็คือบางทีก็เปรี้ยงเป็นนางร้ายก็มีเหมือนน้องเนยโชติกากุ๊บกิ๊บอะไรเนี้ยแต่อยู่ที่ว่าเขาอยู่ในสถานะไหนในวงการบันเทิงนี้อย่างเนี้ยครับผม
โอเค
โอเค